ไม่เคยเจอเลย
เออเอาอย่างนี้ดีกว่าถือว่า มันเป็นไอเดียที่แบ่งปันกันได้อะเขาเองเขาก็ทำไม่ได้ห่วงเขาทำอยู่เขาก็อยากจะบอก
ใช่ ใช่
แล้วก็ลองไป ไปจัดเรียงดีกว่าไปจัดเรียงวิธีใช้
อ๋อ เราอะลืมบอกเขาไป ว่าถ้าเรา กึงในตัวเนี้ยเข้ามาใช่ไหมเขี้ยวล็อกอะ
อ่ะ
ครึ่งมิล
อ่ะ
เราก็ต้องมาปาดเจดีมันทิ้งครึ่งมิล
อ่ะ
ไม่งั้นนะมันจะยันกันอยู่
อ่ะนะฟัง
ก็แค่นั้นเอง
จ้ะตามนี้เห็นไหม มันมีวิธีใช้
ง่าย
มันมีวิธีใช้ฉะนั้นมันก็เรียบเรียงหน่อย
ๆใช่
นะ เรียบเรียงหน่อยนี่เอามาฝาก เอฟ ซี แล้วกันเพราะให้ผมตอบผมตอบไม่ได้
ใช่
เพราะเนี่ย เขาถนัด
พอเรา ไม่ใช่เราพอเราไม่เคย ไม่ไม่ได้ทำให้ใครดูพอทำให้ดูคนก็ทำกันแต่มันมันอาจจะเป็น
ก็
แบบอื่นก็ได้
ถือว่า ถือว่าคนมันบางคนมีไอเดียต่อยอดเขาก็ไปฝังลงฝังริมอันนั้นก็
ได้หมด
ได้เหมือนกัน
ก็คือเรามีไอเดียว่าต้องล็อกตรงนี้ให้มันอยู่แค่นั้นแหละส่วนคุณจะทำยังไงเรื่องของคุณ
อ่ะแค่นั้น ก็ถือไปต่อยอดไอเดียแล้วกันถือว่า ไม่มีหนึ่งก็ไม่มีสองก็นับหนึ่งแล้วกันนะเป็นเป็นเป็นตัวต่อยอดไอเดียใครจะนับไปได้ดีกว่าเราก็
ใช่
บอกกูด้วยกูจะทำมั่ง
เออ
เออเนี่ย ก็เขายังใช้อยู่อ่ะนี่เขายังใหม่